สวัสดีครับ พบกันในช่องสร้างสรรค์บ้านประจำวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับใครนะครับ ก็เป็นประโยชน์สำหรับเจ้าของบ้านนะครับ แล้วก็นักเรียนนักศึกษาที่ทำงานเกี่ยวกับการก่อสร้างนะ ก็มันก็มีครอบคลุมไปถึงสถาปนิกนะครับ วิศวกร หัวหน้างานนะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตในส่วนของ รั้วนะรั้ว อันนี้ก็คือส่วนที่อยู่ใต้ดินนะ เหมือนเหมือนตรงนู้นนะ อ่าเป็นคานคอดินที่ฝังอยู่ใต้ดินนะครับ อ่าแต่ก็มีความพิเศษนิดนึงคือผมให้มันหนานิดนึงนะ เหตุผลเดี๋ยวอธิบายนะครับ อ่ะทีนี้ก่อนอื่นมาดูตรงนี้ก่อนนะครับ จุดอื่นเนี่ยก็โอเคแล้ว เหลือจุดนี้ที่มาดูแล้วเอ่อยังไม่ถูกต้องเนาะอ่าอันนี้เป็นสเตย์นะครับอ่าจุดนี้ยังไม่ถูกต้องเป็นสเตย์พอดี เมื่อเช้าเทไปเร็วหน่อยนะ ไม่ทันได้ดู นะครับ คืออย่างนี้ ตรงเนี้ย มันเป็น เป็นสเตย์ครับ อันนี้เป็นรั้วเนาะ รั้วก็จะแบบโอนเอ็นไปอย่างนี้ได้ โดยเฉพาะฝั่งนี้มันสูงนะ ฝั่งนี้เดี๋ยวมันจะต่ำลงมา ต่ำลงมาเท่า ใกล้เคียงกับตรงนั้นเลยนะ จะเป็นที่กั้นดินไปด้วย ก็เลยทำคานให้มันกว้าง ห้าสิบเซน เพราะว่าข้างบนกับฝั่งนี้มันต่างกัน ห้าสิบเซน อันนี้จะเป็นที่จอดรถที่อยู่นอกบ้านไป นะ ตอนนี้จอดไม่ได้ดินเยอะมาก อยู่นอกบ้านไป ส่วนนี้เป็นในบ้านเนี่ยระดับคือสูงกว่านี้นิดหน่อยนะครับ สูงกว่านี้นิดหน่อย ก็สูงเท่ากับส่วนที่เรา เทคอนกรีตไว้ นะครับ สูงประมาณนี้แหละ สูงประมาณนี้แหละนะครับ เดี๋ยวปรับเทคอนกรีตก็จะสูงประมาณนี้ คราวนี้ ก็เลยออกแบบ คานให้มันสูงไปเลย ห้าสิบ นะ ให้มันกั้นดินระหว่างสองฝั่งนี้ไปด้วยนะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยสเตย์ก็จะทำหน้าที่อย่างนี้ครับ ไม่ให้มันไปทางนี้ อย่างอันนี้ก็คือมันคงไม่มาทางนี้หรอก แต่มันจะไปทางนี้ นะรั้วนี่มันจะเอียงไปทางนี้ เพราะว่าดินมันอาจจะดันไปนะครับ มันไหลไปอย่างนี้นะครับอ่าทีนี้ตัวนี้มันก็จะถ้าไม่มีถ้ามีเนี่ยมันก็เหมือนเป็นขาเก้าอี้เนาะ อันนี้หนึ่งขานะมันอยู่ที่หัวเข็ม อันนี้ก็หนึ่งขาแต่หัวเข็มแต่เห็นไหมครับว่ามันไม่มีขานะ พออันนี้มันจะถอนมาอย่างเงี้ยนะ มันจะทำให้ตรงนี้มันมีประโยชน์อะไรนะ ถ้าจะใช้ ถ้าจะใช้ไอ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 ้นี่นะครับ อันนี้มาจากเข็มนะ เนี่ย มาจากเข็มเส้นลวดเนี้ยแล้วมาผูกอย่างเงี้ยไม่ได้นะ ก็เดี๋ยวจะให้เขาเจาะ เจาะนะ ยักแยกแยกออก นะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาอย่างนี้ นี่เสาอย่างนี้เลย นะสี่เส้น ทีนี้พอเอายัดเข้าไปเฉยได้ไหมอ่าไม่ได้นะ เพราะมันไม่สามารถรับรับแรงถอนได้นะก็จะให้เป็นขาเป็ดอย่างเงี้ยนะครับ ขาเป็ด อ่าเป็นขาอย่างเงี้ยนะ ขาอย่างเงี้ยแหย่เข้าไปแล้วก็ยัดเข้าไปนะอ่าแหย่เข้าไปแล้วยัดเข้าไป มันจะมีหัวตะกร้ออยู่นะครับ หัวตะกร้อที่อยู่ข้างล่างนะครับแหย่เข้าไปแล้วก็ตึ๊บมาผูกกันตรงนี้อ่า มาผูกกันตรงนี้แล้วก็จะเป็นเหมือนเสาแบบนี้ นะครับอ่าแล้วก็ ยัดเข้าไปนะเพื่อให้มันเกี่ยวกันแล้วก็ผูก ผูกไว้ด้วยเหล็กนะครับเหล็กเหล็กเนี่ย มันถึงจะอยู่นะครับเพราะว่าไอ้คอนกรีตเนี่ยมันไม่ได้มีหน้าที่ทำให้ป้องกันการถอนเลยนะรับไม่ได้นะแล้วก็ไอ้ไอ้ลวดสี่เส้นเส้นละสี่มิลเนี่ยก็ไม่ใช่สองไม่ใช่สี่มิล สองจุดห้า มิลก็รับไม่ได้เลยนะครับนั้นก็เลยเดี๋ยวผมต้องแก้ไขสามจุดเนาะเอาแบบนี้เลย แบบนี้มันอยู่นะเพราะว่าเขาเป็นตีนเป็ดเสียบเสียบเสียบแล้วก็ผูกไว้ นะครับแต่ว่าอันนี้ไม่อยู่นะครับไม่อยู่ดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็คือจะต้องทำแบบนี้สี่เส้นนะ แยกตรงนี้ออกหมดเลยนะเฉพาะตรงนี้นะแล้วก็เสียบเหล็กเข้าไปนะแล้วก็เอาขาไปเกี่ยวกับตะกร้อ ไปเกี่ยวกับตะกร้อ แยะเสียบเข้าไปแล้วเกี่ยวกับตะกร้อเกี่ยวกับตะกร้อเสร็จแล้วผูกเหล็ก นะข้างล่างแล้วผูกนี่ผูกนี่ เกี่ยวนี่เกี่ยวนี่นะครับอ่าเสร็จแล้วถึงทำแบบ แบบหล่อพร้อมกันกับไอ้นี่นะครับอันนี้ถึงจะอยู่แบบนี้มีมีสามจุด มีสามจุดนะครับที่ต้องทำแบบนี้นะครับ มีสามจุดแล้วก็มีตรงนี้ ตรงนี้นะแล้วก็ตรงนู้นนะครับตรงนู้นเอ่อมีน้ำอยู่นะครับ อ่ะแต่ว่าอันนี้เพิ่งหล่อไปเมื่อเช้านะเมื่อวานนี้หล่อ ก็ยังอ่อนอยู่เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ารีบจัดการนะครับก็จะโอเคนะครับดังนั้นเอ่อ ขั้นตอนนี้นะครับที่มีความสำคัญก็คือ อ่าตรงนี้นะครับ อ่าบางทีคนทำก็อาจจะไม่ได้คำนึงถึงตรงนี้นะครับ อ่าทีนี้พอไอ้คนตรวจเนี่ยมันต้องรู้นะว่าแบบนี้ได้หรือไม่ได้เพราะอะไรนะครับอันนี้เจอแล้วว่าไม่ได้นะครับอันนั้นเดี๋ยวก็จะจัดการนะครับแล้วก็เข้าแบบหล่อพร้อมกันนะถ้าเกิดว่าเป็นแค่ เสียบนะเจาะรูเสียบ อีพ็อกซี่อย่างเดียวอันนี้ไม่อยู่ครับ แค่อยู่เฉยๆได้แต่ว่าพอมีแรงถอนแบบเนี้ยนะมีแรงถอนแบบเนี้ยไม่อยู่แต่ถ้าเป็นเหล็กแบบนี้สี่เส้นนะเกี่ยวกับหัวตะกร้อข้างล่าง นะครับอันนี้โอเคอยู่ นะครับ อ่ะงั้นก็ความคืบหน้าในส่วนของรั้วในวันนี้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวก็ น่าจะพรุ่งนี้เป็นต้นไปเดี๋ยวเขาปิดกันหมดแล้วนะเราก็จะไม่สามารถ ทำอะไรในส่วนนี้ได้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเปิดมาเราก็จะเช่าแบบเหล็กมานะครับมาเข้าแบบเทตรงนี้ นะครับเสร็จแล้วระหว่างนั้นเราก็จะทำฝั่งนู้นส่วนนู้นไปเลย นะครับส่วนนี้ก็ต้องเอาดินออกนะพอดีมาถึงตอนนี้ก็ทุกคนก็หยุดกันหมดแล้วนะก็คงได้วันที่สอง สาม นะครับถึงจะเอาดินออกไปแล้วก็จะทำส่วนอื่นๆถัดไปนะครับ อ่ะอย่างนั้น ข้างนอกเดี๋ยวผมเอาเท่านี้ก่อนเดี๋ยวจะพาไปดูข้างในนะครับว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคคลิปนี้ถ้าท่านใด สนใจนะครับก็ กดติดตามได้นะครับตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะ ข้างล่างนี้นะครับกดติดตามนะครับท่านก็จะได้ผจญภัยนะครับท่านก็จะได้สัมผัสประสบการณ์จริงไปพร้อมกับเรานะครับซึ่งก็จะมีประโยชน์กับท่านอย่างไรเนี่ยก็มีประโยชน์กับท่านเวลาที่ท่านต้องมามีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเรื่องนี้ท่านก็จะนึกขึ้นมาได้นะว่าโอ้นี่นี่นี่แบบนี้เขาทำแบบนี้นะแบบนี้มันถูกแบบนี้ไม่ถูกนะครับ อ่าส่วนตรงนี้นิดนึงนะครับก็เป็นส่วนที่เราเทปูนมาเสร็จแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวเราก็จะ ย้ายอันนี้ออกมานะครับนี่ เป็นแคมป์คนงานสำเร็จรูปไม่ใช่สำเร็จรูปแบบน็อกดาวน์นะ แต่ว่าแบบ movable นะเคลื่อนย้ายได้ก็เดี๋ยวเราจะย้ายอันนี้มาอยู่บริเวณตรงนี้ นี่เรามีบริเวณตรงนี้อยู่นะครับ แล้วเดี๋ยว เอาดินออกนี่ก็จะมีบริเวณอยู่นะครับ อันนี้ก็เคลียร์แล้วก็เดี๋ยวเราจะ ปูกระเบื้องบริเวณนี้นะครับ ซึ่งก็ ประโยชน์ตรงนี้นะของเราที่ทำก็จะมีประโยชน์มากนะครับ อย่างอีกอันนึงก็อยู่นู่นเลยนะแต่เจ้าของบ้านหมายถึงที่ดินข้างนอกยังไม่ด่าไม่เป็นไรนิดนึงเพราะว่ามันเคลื่อนย้ายได้ถ้าไปทำแบบนี้แบบถาวรในที่เขาเขา เขาว่าเลยนะแน่นอนแต่อันนี้เขาว่าปุ๊บก็ย้ายหนีเลยนะ <laughs> อ่ะโอเค นี่เราก็เคลียร์ข้างในเรียบร้อยเดี๋ยวก็ พรุ่งนี้ก็จะเป็น final ครับอีกที โอเคงั้นคลิปนี้จบเท่านี้ก่อนนะครับท่านใดมีคำถามมีคอมเมนต์นะครับรบกวนทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ